สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ Channel Gadget DeeDee สำหรับผู้ที่ใช้งาน Samsung Galaxy Tab S หก ในการจดบันทึกหรือจดโน้ตนะครับ ซึ่งการจดโน้ตเนี่ยก็จะจดโน้ตลงบนแอป Samsung Notes จะสังเกตว่านะครับเวลาเราลาก S-Pen ลงบนหน้าจอเนี่ย เขาจะใส่เสียงจำลองมาเป็นเสียงเหมือนกับเราเขียนดินสอลงบนกระดาษนะครับ คราวนี้สมมุติว่าเราอยู่ในห้องสมุดหรืออยู่ในห้องที่ต้องการความเงียบเนี่ยนะครับ เราอยากจะปิดเสียงจำลองตรงนี้ทำยังไง วิธีการไม่ยากเลยนะครับ ให้เราเข้าไปที่ Setting เป็นรูปเฟืองตรงนี้นะครับ เลื่อนลงมาที่คำว่า Advanced Feature เลือกคำว่า S-Pen นะครับ เลื่อนลงมาจนเจอคำว่า Sound นะครับ ถ้าหากเปิดอยู่นะครับ ให้เราเลือกปิดแบบนี้ เสียงจำลองที่ใส่มาก็จะปิดไปนะครับ เราก็จะสามารถจดโน้ตได้โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าจะไปรบกวนคนอื่น แค่นี้เองนะครับสำหรับการปิดเสียง S-Pen เวลาจดโน้ตบนแอป Samsung Notes หลังจากที่ได้ดูคลิปนี้แล้วนะครับ ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดู หากมีคอมเมนต์มีคำถาม โพสต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ ยังไงฝาก Subscribe Channel Gadget DeeDee ด้วย สวัสดีครับ